JB มอบของขวัญจัดนิทรรศการ JB The 2N Exhibition in Bangkok Reload สยามเซ็นเตอร์เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์ศูนย์กลางแห่งจินตนาการและงานสร้างสรรค์ไร้ขีดจำกัดของศิลปะแฟชั่น เทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์สร้างปรากฏการณ์แห่งปีให้เหล่าอากาเซอร์บอลหัวใจมอบของขวัญปีใหม่และต้อนรับการกลับมาของ JB JB ศิลปินเคป๊อปชื่อดังจากวง GOT7 ร่วมจัดนิทรรศการ Siam Center X JAY B The 2N Exhibition in Bangkok Reload นิทรรศการที่จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสความพิเศษในเส้นทางศิลปะและการทำเพลงอันมีเอกลักษณ์ของศิลปิน ระหว่างวันที่ 13 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 ณ เอเทรียม 1 ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ Siam Center X JAY B The 2N Exhibition in Bangkok Reload นิทรรศการที่จะเติมเต็มความอบอุ่น ความพิเศษ ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างสรรค์เพลง การถ่ายทอดอารมณ์ที่สื่อถึงตัวตนของ JB ได้เป็นอย่างดีในคอนเซปต์ Reload ที่สื่อถึงการหวนกลับคืนสู่สิ่งที่รักหลังจากห่างหายไปช่วงหนึ่ง เป็นการเริ่มต้นสู่การเดินทางครั้งใหม่ และเรื่องราวใหม่ๆ นิทรรศการครั้งนี้จะถ่ายทอดความตื่นเต้นของ JB ในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พร้อมเผยตัวตนในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกขั้น นอกจากนี้ยังมี pop-up store พบกับสินค้าสุดพิเศษมากมายระหว่างวันที่ 13 มกราคม ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ไอเดียอเวนิวชั้น G สยามเซ็นเตอร์ โดยรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายจากการจำหน่ายสินค้าใน pop-up store นี้จะร่วมสมทบทุนเพื่อการกุศลต่อไป ซึ่งเป็นกิจกรรมดีที่เปิดโอกาสให้เหล่าอากาเซ่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับ JB อย่างที่ศิลปินตั้งใจไว้เหมือนที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านี้สยามเซ็นเตอร์พร้อมด้วย JB ยังมอบความพิเศษให้กับเหล่าแฟนคลับและอากาเซ่ ใครอยากใกล้ชิด รับกิจกรรมดีๆเป็นของขวัญ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook X Instagram สยามเซ็นเตอร์หรือทางเว็บไซต์สยามเซ็นเตอร์ มารับความพิเศษไปกับเพื่อนสนิทของคุณ ในงาน Siam Center X JAY B The 2N Exhibition in Bangkok Reload ได้ที่สยามเซ็นเตอร์เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์ อิมแจบอม อักษรโรมัน ลิมแจบิออม เกาหลี ไอมแจบอม เกิดวันที่ 6 มกราคม คศ 1994 หรือที่รู้จักกันในชื่อ JB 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 ชื่อหลังเปลี่ยนค่าย เป็นนักร้องนักแต่งเพลงนักเต้นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ สมาชิกวง JJ Project GOT7 และ Just Two สังกัด JYP Entertainment หลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมเมื่อวันที่ 19 มกราคม คศ 2021 ต่อมาในเดือนพฤษภาคม 2021 ได้เปิดตัวเซ็นสัญญาเป็นศิลปินภายใต้สังกัด H1GHR Music Record เมื่อหมดสัญญาในเดือนสิงหาคมปี 2022 ก็มาเป็นศิลปินคนแรกของ CDNZA Record และเริ่ม World Tour ไปหลายประเทศทั่วโลกจนปิดจบคอน encore สุดท้ายที่เกาหลีใต้จนกระทั่งหมดสัญญาในเดือนเมษายนปี 2023 และเมื่อตุลาคม 2023 เปิดตัวเซ็นสัญญากับสังกัดใหม่คือ MAUVE Company